วันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ นักท่องเที่ยวชาวไทยยังเดินทางมาพักผ่อน หลังจากตรากตรำทำงานหนักมาตลอดทั้งปี บ้านอีต่องถือกำเนิดจากการเป็นชุมชนชาวเหมืองแร่ ในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเฟื่องฟูเลื่องชื่อไปด้วยแร่ดีบุก มีวิศวกรและคนงานทำเหมืองแร่เข้ามาขุดหาแร่ เมื่อเหมืองแร่หยุดกิจการคนงานก็ยังไม่ไปไหน คนที่นี่ช่วยกันรักษาเอกลักษณ์ของชุมชนเหมือนตลาดย้อนยุค และชุมชนยังตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงที่เป็นเหมืองแร่เก่า อีกทั้งยังตั้งอยู่ประชิดชายแดนประเทศเมียนมาจึงมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอากาศหนาวตลอดทั้งปี ยิ่งปัจจุบันการเดินทางเข้ามาที่บ้านอีต่อง เป็นถนนลาดยางและคอนกรีตอย่างดี จึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีที่พลาดไม่ได้ ที่นี่ยังเก็บบรรยากาศของเหมืองแร่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง จัดแสดงเครื่องมือทำเหมืองแร่ ได้รับความรู้ไม่ใช่น้อย ไม่ไกลจากชุมชนนัก ยังมีช่องทางการติดต่อ ชื่อว่าช่องทางมิตรภาพ เป็นช่องทางลำเลียงก๊าซธรรมชาติจากเมียนมาที่จัดซื้อโดยบริษัทปตท.จากทะเลอันดามันของเมียนมาส่งมาตามท่อก๊าซใต้ดินไปยังโรงไฟฟ้าราชบุรี Hmee-Auan เดินผ่านช่องเขาแห่งนี้ก็มาอยู่ในเขตแดนของประเทศเมียนมาแล้วครับเพื่อนๆ จากจุดนี้เราสามารถมองเห็นพื้นล่างที่เป็นฝั่งเมียนมาได้ทั้งหมด ฝั่งนี้ยังสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้เขียวสบายตา Hmee-Auan อยู่ในแผ่นดินต่างประเทศแล้ว ยามค่ำคืนที่บ้านอีต่อง แสงสีสร้างบรรยากาศโรแมนติกไม่ใช่น้อย ดูเหมือนเมืองจีนโบราณหาดูแบบนี้ไม่ค่อยได้แล้วในประเทศไทย คืนนี้ Hmee-Auan ขอลาไปพักผ่อนก่อน ฝันดีนะทุกคนเช้าวันใหม่ที่เนินช้างศึก นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมแสงแรกของวันที่นี่ จุดนี้เป็นที่ตั้งของหน่วยงานทหาร เป็นจุดสังเกตการชายแดน และการสื่อสารเพื่อความมั่นคง เช้าวันนี้มีลมพัดแรง ยิ่งทำให้หนาวมากยิ่งขึ้น อุณหภูมิราวๆ สิบหก องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นและกลุ่มคนทำงานเป็นส่วนใหญ่เนินช้างศึกเราสามารถขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้ทั้งปี เป็นเนินเขาที่สูงราวๆ หนึ่งพันห้าสิบสาม เมตร อากาศจึงหนาวทั้งปี จากเนินช้างศึกจะมองเห็นชุมชนอีต่องได้ทั้งหมู่บ้าน ถัดจากหมู่บ้านออกไปจะเห็นยอดเขาช้างเผือกสูงตระหง่านแปลกตา วิวด้านนี้คือฝั่งของประเทศสหภาพเมียนมา กว้างไกลสุดสายตาแบบพาโนรามา ได้เวลาอันสมควรเราก็ออกเดินทางกันต่อ แต่ Hmee-Auan ก็ไม่ลืมแวะชมอนุสรณ์สถานสำคัญของพลเอกตะวันเรืองศรีซึ่งกองกำลังสุรศรีได้สร้างเอาไว้เพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของท่านที่สละชีพในยุทธการตะนาวศรี